แม่นางเตี้ยกำหนดคลอดวันที่สิบแปดเมษายน อ่าสวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ มื้อนี้แม่กุ้งพามาอัปเดต หมูแม่ที่จะคลอดวันที่สิบแปดเนาะมื้อนี้วันที่แม่กุ้งอัดคลิปก็คือวันที่สิบหกเหลืออีกสองวันเนาะเหลืออีกสองมื้อ แม่นี่ก็คือ ยังยังยัง ให้เพิ่นคลอดซะก่อนอ่าเดี๋ยวค่อยจะเปิดจองเนาะให้เพิ่นคลอดซะก่อนสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี อ่า อยู่ในช่องทางต่างๆเนาะถ้าสนใจลูกหมูกะ จังค่อย รอลุ้นรอเบิงเนาะก็คือแม่นางเตี้ยเนาะกำหนดคลอดวันที่สิบแปดอีกสองมื้ออีกสองมื้อ อ่าโดยรวมแล้วมื้อนี้กะ เดี๋ยวเบิ่งสภาพก่อน อ่า ยัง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 เนาะ หมูแม่พันธุ์ กะอย่างที่เคยเฮ็ดคลิปบอกก็คือ บวกลบห้าวันเนาะอ่าสามารถคลอดก่อนได้ห้ามื้อสามารถ อ่า เลยกำหนดได้ห้ามื้อแต่ว่าแม่นี่ก็ อีกแค่สองมื้อเนาะสองมื้อ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือยังเนาะเดี๋ยวเบิ่ง โดยรวมแล้วจิ้มเพิ่นก็ยังบวมอยู่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อเนื่อง อ่าสำหรับผู้ใดที่สนใจลูกหมูก็ค่อยกดติดตามไว้เนาะติดตามคลิป เดี๋ยวแม่กุ้งจะมาอัปเดตเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นคลอดไปเนาะแล้วถ้าเพิ่นคลอดเพิ่นได้จักตัวผู้ใดสนใจก็ถ้าเนาะรอรอเดี๋ยวแม่กุ้งจะแปะเบอร์โทร แล้วก็อ่าเฟซให้เนาะรอรอรอติดตามแม่กุ้งอาจจะไปอัปเดตในเฟซหรือมือ อ่าพี่น้องอยู่ในช่อง YouTube ก็ ค่อยเบิ่งเนาะเดี๋ยวนี้ลูกหมูก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือตัวละ หนึ่งพัน บาท ตัวละ หนึ่งพัน บาท อ่า อยู่กับแม่ได้เดือนนึงแล้วก็อนุบาลให้อีก ประมาณห้าถึงเจ็ดวันเนาะหนึ่งอาทิตย์โดยประมาณอยู่ที่ความสมบูรณ์แข็งแรงเกณฑ์ส่งลูกหมูแม่กุ้งเนาะอ่ะสำหรับผู้ใดที่ สนใจลูกหมูก็ค่อยสอบถามก็คือ อ่ะรอติดตามล่ะรอติดตาม <laughs> ผู้ใดที่บ่มั่นใจว่าลูกหมูนั่นสิใหญ่สิบ่อีหยังใดก็ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังแม่กุ้งได้เนาะแม่กุ้งอัปเดตให้เบิ่งตลอดเนาะอ่าตอนคลอด ส่งลูกค้า จะอยู่ปะประมาณใดเนาะอ่าบางชุด จะน้ำหนักส่ำใดเนาะก่อนส่งลูกค้าแม่กุ้งเฮ็ดคลิปไว้หลายอยู่ แต่ว่าก็ ก็เริ่มเหี่ยวแล้วเด้อล่ะอ่ะจิ้มก็เริ่มเหี่ยวแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยมาข้อลุ้นค่อยลุ้นเบิ่งอาการแม่เพิ่นก็ท้องนี่ก็เป็นท้องที่สามแล้วเนาะท้องที่สามแม่นางเตี้ย พอเพิ่นเตี้ยเพิ่นจะหนักไปทางลาดเจ็ดห้า เพิ่นจะเลือดอ่าสิสูงไปทางลาดเจ็ดห้าเนาะเพราะว่าเพิ่นเตี้ยสั่นตัน ดูจิ้มก็เหี่ยวนมก็ นมก็นั่นอ่ะนมก็เต็มแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้เป็น หัวบ่ทันได้เป็นจุ่มดอกบัวเนาะ อ่ะยังบ่ทันได้เต็มที่เดี๋ยวแม่กุ้งจะ เสริมอ่าผง น้ำนมให้เพิ่นเพราะเพิ่นเหลืออีกอยู่สองมื้อเนาะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะเสริมน้ำนมให้เพิ่น ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูหมูอ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ จะมาอัปเดตหมูให้เบิ่งอีกเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า